มาแล้วสำหรับ MITSUBISHI TRITON Model Year 2025 รุ่นปรับโฉมใหม่ในรุ่น 4 ประตู ทั้งรุ่นตัวเตี้ย และตัวยกสูงทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อ และ 4 ล้อ หรือแม้แต่การปรับโฉมในรุ่น Mega Cab ยกสูงไปด้วยเช่นกัน ปรับเปลี่ยนโทนสีเป็นสีดำ เงารอบคันเป็นแบบเดียวกับรุ่น Black Edition แถมยังเพิ่มระบบ Cruise Control ในหลายรุ่นมาให้อีกด้วย จะสามารถทำยอดขายให้อยู่อันดับ 3 แทน Ford Ranger ได้หรือไม่ ในคลิปนี้จะมาพูดถึง 2 จุดเปลี่ยนรายละเอียดในกระบะ MITSUBISHI TRITON Model Year 2025 กันต่อหลังจากได้เผยโฉมเปิดตัวไปแล้วในวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาถือว่าเปิดตัวแบบเงียบๆสำหรับครั้งนี้สำหรับ Triton ตัวใหม่รุ่นปรับอุปกรณ์คราวนี้ เพิ่มออปชันและฟังก์ชันหลายๆ อย่างมาจัดเต็มขึ้น พร้อมกับการตกแต่งภายนอกสีดำเข้มรอบคัน ให้ดูสปอร์ตและสวยขึ้น เพิ่มความดุดันของรถรุ่นนี้ได้มากกว่าเดิม ถึงแม้ว่าจะถูกตัดรุ่นย่อยออกหลายๆ รุ่นอยู่ และออปชั่นบางส่วนอย่างที่วางแก้วน้ำกลับยังไม่มีมาให้ในรุ่น Model Year 2025 เหมือนเดิม ในทุกรุ่นสำหรับยอดขายกระบะ MITSUBISHI TRITON ในปี 2568 ในช่วง 3 เดือนแรก ถือว่าเริ่มประสบความสำเร็จ และขึ้นแซง Ford Ranger ได้เป็นอันดับ 3 ไปสักระยะ ในยอดขายเดือนมกราคม และเดือนกุมภาพันธ์ ตัวเลขยอดขายเป๊ะทั้ง 2 เดือนแรกเลยนะคะจำนวน 982 คันเท่ากัน ต่อมาในเดือนมีนาคม ยอดขายรวม 1,219 คัน ถือว่าเป็นยอดขายไทรทันที่น่าจะเยอะสุดในโฉมนี้ ยอดขาย MITSUBISHI TRITON ใน 3 เดือนแรกในช่วงเวลานั้น เริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้น และสามารถประคับประคองยอดขายได้ตามปกติ เป็นเพราะจำนวนรุ่นรถของโฉมล่าสุดครบทุกรุ่นแล้ว ตั้งแต่ตัวตอนเดียวไปจนถึง 4 ประตูแอตลีท อย่างไรก็ตามในเดือนเมษายนล่าสุด กลับตกอันดับ 4 เหมือนเดิมด้วยยอดขาย 577 คัน แน่นอนว่า Mitsubishi จะต้องส่งกระบะรุ่นใหม่อย่าง Triton Model Year 2025 ใหม่ เพื่อเพิ่มยอดขายและกระตุ้นความนิยมของกระบะรุ่นนี้ให้ดีขึ้น แต่การปรับในครั้งนี้ถือว่าปรับไปถึงรูปโฉมหน้าตาของรถที่หลายคนพูดถึงกันอย่างหนาหูว่า ดีไซน์ด้านหน้ายังออกแบบไม่สวย หรืออาจจะยังไม่ถูกใจลูกค้าชาวไทย หากดูจากรูปโฉมด้านหน้า โดยรูปโฉมด้านหน้าของไทรทันโฉมนี้ที่จะมีความดุดันแข็งแกร่งด้วยการทำเส้นสายด้านหน้ารถ ให้เหลี่ยมสัน และชัดกลายเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม โดยรูปโฉมของไทรทันโฉมนี้ ต้องการให้รถดูแข็งแกร่งทรงเหลี่ยม และดูหนา จนทำให้ตัวรถเพิ่มความดุดันเข้าไปมากขึ้น ต่างจากไทรทันตัวเดิมที่จะมีความสปอร์ต โดยยังผสมผสานความแข็งแกร่งอยู่สำหรับการปรับภายนอกของไทรทันก็ปรับแนวโทนสีดำมาหลายรอบในโมเดลปรับอุปกรณ์ตั้งแต่ไทรทันปี 2017 ที่ปรับกระจังหน้ารถให้เป็นแบบโครเมียมรมดำ และปรับเป็นสีดำเงาในรุ่นตัวเตี้ยในภายหลัง ต่อมาในรุ่นปรับโฉม Big Minor Change ก็มีรุ่นที่ปรับภายนอกหน้าเข้มในปี 2022 แต่จะมีการปรับในโทนสีดำเงา และจะตกแต่งให้เข้มรอบคัน นอกจากกระจังหน้ายกเว้นล้ออัลลอยที่จะยังเป็นโทนเดิม และล่าสุดกับรุ่น Model Year 2025 โดยการตกแต่งภายนอกสีดำเข้มรอบคัน จะมาในแบบปี 2022 เหมือนเดิม แต่คราวนี้จะมีการปรับสีของล้ออัลลอยให้เข้มขึ้นด้วยในบางรุ่น และจะเพิ่มออปชั่นจากรุ่นเดิม โดยจะปรับคิ้วกระจังหน้ากระจกมองข้างมือจับประตูด้านข้างมือจับกระบะด้านท้าย และกันชนท้ายเป็นสีดำเงา พร้อมตกแต่งสีไทเทเนียม รมดำที่กันชนท้าย จะปรับเฉพาะรุ่น Mega Cab Plus และ 4 ประตูทุกรุ่น ทั้งตัวเตี้ย และตัวยกสูงยกเว้นรุ่น Athlete และจะมีการตกแต่งสีดำเพิ่มเติมในส่วนล้ออัลลอย ขนาด 18 นิ้ว เป็นสีดำในรุ่น Ultra Cab และ 4 ประตู ส่วนลายขนาด 16 นิ้ว และ 17 นิ้วยังเป็นสีเงินเหมือนเดิม และในรุ่น 4 ประตูยกสูง plus และขับเคลื่อน 4 ล้อ จะตกแต่งบันไดข้างเป็นสีไทเทเนียม รมดำส่วนตัวแคปยกสูงยังเป็นสีเงิน สำหรับสีตัวถัง ภายนอกจะตัดสีดำ Jet Black Mica ออกในรุ่นตัวเตี้ย ทั้งตอนเดียว แคป และ 4 ประตู ในรุ่นโปรตัวแคปยกสูง และ 4 ประตูตัวเตี้ย จะได้ชุดไฟหน้า LED มาให้แล้ว พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED แต่ชุดไฟท้ายยังเป็นแบบหลอดไส้เหมือนเดิมถือว่าดูรวมๆแล้วมาแบบไม่สุดเท่าไหร่ และเพิ่มออปชั่นอุปกรณ์ใหม่อย่างระบบ Nano EX ระบบฟอกอากาศภายในห้องโดยสารสามารถกรองได้ถึงระดับ PM 2.5 ในรุ่น Ultra และตัว Athlete เบาะนั่งสะท้อนความร้อน Heat Guard ที่มีอยู่ใน X-Force และ Pajero Sport จะใส่อยู่ในกระบะ Triton ด้วย แต่จะมีเฉพาะรุ่น Pro และ Ultra เท่านั้น ตัว Athlete จะยังไม่มีมาให้เนื่องจากเป็นเบาะหนังกลับ และเพิ่มระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำในทุกรุ่น สามารถปรับระดับไฟหน้าได้ถึง 3 ระดับ และอีกออปชันหนึ่งที่หลายคนรอคอย คือติดตั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ที่กระบะ Triton รุ่นปี Model Year 2024 ให้เป็นแค่แบบ Adaptive เฉพาะตัว Ultra ขับ 4 และตัว Athlete เท่านั้น ซึ่งตัวรองท็อปรุ่นอื่นไม่มีมาให้แม้แต่ Cruise Control แบบคงที่ โดยในรุ่นปี 2025 ใส่ระบบ Cruise Control มาให้แล้วในรุ่น Prime และ Ultra ทั้งแคปและ 4 ประตู จุดเด่นคือ 4 ประตู Ultra ก็ได้ทั้ง Cruise Control แบบ Adaptive เหมือนรุ่น Athlete ไปด้วย แม้แต่อัปเกรดระบบ Adaptive ให้สามารถทำงานขณะหยุดรถได้จนถึง 0 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงแม้ว่า Triton Athlete จะยังเป็นดิสเบรกแค่ด้านหน้าและด้านหลังที่ยังเป็นดรัมเบรกก็อาจจะทำงานได้ไม่เต็ม 100% เท่าไหร่ สำหรับรุ่นย่อยของ Triton Model Year 2025 ถูกตัดรุ่นย่อยออกค่อนข้างจะหลายรุ่นอยู่ คาดว่าจะเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ ที่เหลือก็น่าจะเป็นรุ่นขายดีอยู่ในปัจจุบัน ในรุ่นตอนเดียว Single Cab จะตัดรุ่นย่อยที่เป็นตัว Active ที่เป็นเครื่องยนต์ 150 แรงม้า และจะข้ามเป็นตัว Pro ที่เป็น 184 แรงม้าทันที แน่นอนว่าส่วนต่างของราคาแค่ 10,000 บาทเท่านั้น ไม่ห่างกันเยอะ ตัวตอนครึ่ง Mega Cab จะตัดรุ่นย่อยออก 3 รุ่นรุ่นตัวเตี้ย จะตัดรุ่น Pro ออก ส่วนยกสูง จะตัดรุ่นย่อย Prime และ Ultra โดยรุ่น Ultra จะมีแค่ตัวเกียร์อัตโนมัติแล้วเท่านั้น ส่วนตัว Double Cab 4 ประตู จะตัดแค่เฉพาะตัวยกสูง โดยจะถูกตัดรุ่น Pro เกียร์ธรรมดา ตัว Ultra เกียร์ธรรมดา และตัว Ultra เกียร์อัตโนมัติ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ส่วนรุ่น Athlete ตัวท็อปสุดของ Triton จะถูกตัดในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อออกเรียบร้อยแล้ว จะเหลือแค่เฉพาะตัวขับเคลื่อน 4 ล้อเพียงรุ่นเดียว สำหรับรุ่นย่อยในรุ่น Model Year 2025 รุ่นใหม่ของ Triton จะมีทั้งหมด 13 รุ่น โดยราคาจำหน่ายจะถูกปรับเพิ่มขึ้นตั้งแต่ 1,000 บาท จนถึง 32,000 บาท โดยมีบางรุ่นที่ยังขายราคาเดิม สำหรับรุ่น Single Cab มี 4 รุ่นจากราคาเริ่มต้น 569,000 บาท ถึง 759,000 บาท เพิ่มขึ้นตั้งแต่ 4,000 บาท ถึง 10,000 บาท รุ่น Mega Cab จะมีตัวเตี้ยเหลือแค่ 1 รุ่นในราคาเท่าเดิม และตัวยกสูงอีก 2 รุ่น ตั้งแต่ 622,000 บาท ถึง 959,000 บาท โดยจะปรับราคาเพิ่มขึ้น 9,000 บาท ถึง 13,000 บาท เฉพาะตัว Mega Cab ยกสูงเท่านั้น ตัว Double Cab จะมีตัวเตี้ยแค่รุ่นเดียว และตัวยกสูง plus 3 รุ่นในราคา 722,000 บาท ถึง 1,059,000 บาท เพิ่มขึ้นตั้งแต่ 10,000 บาท จนถึง 32,000 บาท และรุ่น Double Cab ขับเคลื่อน 4 ล้อ จะมี 2 รุ่นในตัว Prime ราคา 139,000 บาท เพิ่มขึ้น 23,000 บาท และตัว Athlete ขับ 4 ซึ่งเป็นรุ่นที่เพิ่มราคาน้อยที่สุด 1,299,000 บาท สำหรับการปรับในครั้งนี้ ถือว่ายังเป็นแค่การปรับปรุงอุปกรณ์ประจำปีเท่านั้น จึงเป็นแค่การกระตุ้นตลาดในช่วงระยะสั้นๆ เท่านั้น ยังไม่ใช่การปรับเปลี่ยนรายละเอียดที่เยอะถึงขนาดเป็น minor change เพราะกว่าที่จะปรับโฉมก็ต้องรอไปถึงอีกประมาณ 3 ปีข้างหน้า โดยในการปรับโฉมหน้าตาแบบรุ่น Black Edition ก็ถือว่าเป็นการปรับเพิ่มความสดใหม่ของ Triton ในโมเดลล่าสุดนี้ ถือว่าทำออกมาเพื่อแก้รูปโฉมหน้าตาที่หลายคนยังไม่ถูกใจคนไทยด้วยการปรับสีกระจังหน้าเป็นสีดำเข้มทั้งหมด รอบคันก็ช่วยให้หน้าตาของตัวรถนั้นดูสวยขึ้นได้อยู่บ้าง ในการปรับรูปโฉมหน้าตาให้เข้มขึ้นเป็นสีดำเข้มรอบคันในรุ่นปี 2025 ก็น่าจะช่วยให้รถเพิ่มความสปอร์ตดูสวยงามขึ้น และน่าจะถูกใจกลุ่มลูกค้าให้น่าสนใจมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมได้บ้าง และถ้าจะเอาไปแต่งต่อ แต่งเพิ่มให้เข้ากับชุดแต่งสีดำ ก็น่าจะช่วยให้เพิ่มความสวยงามได้อีก และทำให้รถดูดีดูเท่ขึ้นได้มากกว่าเดิม แต่ก็ยังมีออปชั่นบางอย่างที่ยังมาให้ไม่สุดถึงแม้ว่าจะปรับอุปกรณ์ในปี 2025 แล้ว ในบางรายการ เช่นที่วางแก้วน้ำที่ยังมีแค่ตัว Athlete เหมือนเดิม ยังไม่มีมาให้ทุกรุ่น แม้แต่ในรุ่นตัวเตี้ยก็ยังไม่ให้ล้ออัลลอยมาเหมือนเดิมคาดว่า บางคนซื้อแล้วเอามาแต่งซะมากกว่าใส่ล้อลายเดิม และยังไม่มีเกียร์อัตโนมัติมาให้ในตัวเตี้ยอีกส่วนใหญ่ มีแค่เฉพาะ 2 เจ้าตลาดที่มีเกียร์ออโต้เท่านั้น และจำนวนรุ่นย่อยพบว่ากลับถูกตัดรุ่นย่อยออกไปหลายๆ รุ่น จนแม้แต่ไม่มีรุ่นย่อยใหม่เพิ่มออกมาเลย โดยรุ่นย่อยบางรุ่นที่ถูกตัดออกคาดว่าเป็นรุ่นที่ไม่ยอดนิยม ที่เหลือก็น่าจะเป็นรุ่นที่ทำตลาดได้อยู่ตามปกติ โดยในรุ่นตัวเตี้ยตัวแคปมีแค่รุ่นเดียว ตัว4ประตูตัวเตี้ยก็มีแค่รุ่นเดียว แม้แต่ปรับรุ่นย่อยแคปยกสูงให้เหลือแค่2รุ่นเท่านั้น โดยส่วนใหญ่จะตัดรุ่นย่อยที่เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาออกไปใน line-up ของ Triton 2025 หาก Triton ที่เป็นตัวปรับโฉมใหม่เข้มขึ้น ในเดือนถัดไปจะสามารถครองแชมป์อันดับ 3 ได้นานแค่ไหน คิดเห็นอย่างไรลองเม้นพูดคุยกันในช่องนี้นะคะ